ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท IRPC จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้พบกันหลังจากหยุดยาว3วันนะครับ วันนี้8 เมษายนนะครับวันอังคารตลาดหุ้นไทยเปิดมาบวกเล็กน้อยนะครับ 1.06 จุดครับวันนี้คงจะต้องวัดกันละครับว่าแนวต้านสำคัญ 1,400 จุดดัชนีหุ้นไทย Set Index จะสามารถฝ่าทะลุขึ้นไปหรือไม่นะครับปัจจัยหนุนก็คงจะเป็นฟันโฟลแหละครับแรงหนุนซื้อจากนักลงทุนต่างชาตินะครับต้องติดตามกันว่าวันนี้สัปดาห์นี้เริ่มต้นแล้วจะยังไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเหมือนเช่นสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือไม่นะครับแต่ว่าปัจจัยที่เป็นแนวต้านนั้นก็คงจะเห็นนะครับว่าในภูมิภาคนั้นปัจจัยในเรื่องของการเทขายหุ้น กลุ่มเทคโนโลยีทั้งโลกนั้นอาจจะมีผลกระทบรวมทั้งปัจจัยเรื่องการเมืองนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพลบที่อาจจะทำให้ดัชนีถ้าวันนี้ไม่ผ่านก็คงจะเป็นเรื่องนี้แหละครับนะฮะส่วนไปดู ตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์นะครับที่ปิดทำการซื้อขายวันสุดท้ายของสัปดาห์ก็ปรากฏว่าประคองตัวจนสามารถปิดบวกได้นะครับ 0.79 จุดนะครับหรือว่า 0.06% แต่ว่าดัชนี มูลค่าการซื้อขายค่อนข้างที่จะกลับมาคึกคักแล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้ว โดยวันศุกร์นั้นก็อยู่ที่ 31,231.01 จุดนะครับดัชนียังไม่สามารถทะลุผ่าน 1,400 จุดนะครับโดยปิดที่ 1,392.01 จุดแต่ว่าถ้าดูภาพรวมทั้งสัปดาห์ ที่เปิดทำการซื้อขายมานะครับก็ดัชนีก็ถือว่า SET Index ก็พุ่งขึ้นไปกว่า 25 จุดทีเดียวนะครับหรือว่าเกือบ 2% แล้วก็มูลค่าการซื้อขายก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เห็นได้ชัดนะครับว่าเริ่มปรับสูงขึ้นนะครับเริ่มเห็นตัวเลข 30,000 ขึ้น ในการซื้อขายในแต่ละวันนะครับ ส่วนภาพรวมสรุปการซื้อขายนะครับก็ปรากฏว่าแม้ว่าวันศุกร์นะครับนักลงทุนต่างชาติจะขายสุทธิไป 461.13 ล้านบาทนะครับแต่ว่าตั้งแต่ต้นเดือนนะครับก็คือวันอังคารที่ 1 ถึงวันที่ 4 วันศุกร์นั้น นักลงทุนต่างชาตินะครับก็กลับมาซื้อสุทธินะครับ 1,362.93 ล้านบาทนะฮะ รวมทั้งสถาบันและก็บัญชีหลักทรัพย์ก็ซื้อสุทธิกันหมดนะครับตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นมาก็จะมีขายสุทธิก็คือนักลงทุนรายย่อยครับ 1,117.38 ล้านบาท ส่วน 15 อันดับหลักทรัพย์นะครับที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเมื่อวันศุกร์นะครับก็มีธนาคารกรุงเทพมี PTTGC นะครับมีสุธาครับซึ่งก็เป็นบริษัทด้านปิโตรเคมีนะครับมีธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็มีธนาคารกสิกรไทยนะครับก็มี PTTGC กับที่สุธานะครับที่ย่อลงแต่ว่าที่เหลือก็สามารถปรับบวกได้ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็สหรัฐในการซื้อขายวันแรกของสัปดาห์วันจันทร์นะครับซึ่งก็ตรงกับเวลาอย่างสหรัฐอเมริกานี่ก็เมื่อคืนนี้บ้านเรานะครับก็มีสถานการณ์ที่ตอนนี้ทั้งโลกก็ต้องเรียกว่าเป็น Tech Sell Off หรือว่าการเทขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีทั้งกลุ่มเลยนะครับเริ่มมาตั้งแต่ตลาดเอเชียเมื่อวานนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นฮ่องกงนะครับตลาดใหญ่ๆนี่เทขายหุ้นกลุ่มนี้กันแล้วก็ลามไปถึงที่ยุโรปแล้วก็ตามไปถึงสหรัฐด้วยนะครับยุโรปนี่เมื่อคืนนี้หุ้นเทคโนโลยีถูกกระหน่ำขายหนักเลยนะครับจนกระทั่งแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจของ เยอรมันจะออกมาดีก็ไม่ช่วยนะครับเยอรมันนี่ร่วงลงไปถึง 1.91% นะครับสำหรับดัชนี DAX ฟุตซี่100ตลาดลอนดอนก็ปรับลดลงไป 1.09% หรือว่า 72.71 จุดนะครับส่วน CAC 40 ของฝรั่งเศสปรับตัวลดลงไป 48.47 จุดนะครับ 1.08% ส่วนตลาดสหรัฐครับก็ทั้งดาวโจนส์ทั้ง NASDAQ แล้วก็ S&P 500 ก็ปรับลดลงโดยทั่วหน้าแล้วก็ถือว่าเป็นการปรับลดลงเป็นวันที่3เป็นวันที่ 3 ในวันทำการติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ S&P 500 จากที่ปรับลดลงไปเมื่อคืนนี้ก็ทำให้ตลอดทั้งปีนี้ S&P 500 ไปอยู่ในแดนลบก็คือหุ้นปรับตัวลดลงไปแล้วนะครับหลังจากที่บวกมาได้ตลอด โดยดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปรับตัวลดลงไปเบ็ดเสร็จแล้วก็ 1.02% ครับ NASDAQ ลงไปหนักที่สุดนะครับ 1.16% S&P 500 ก็ปรับลดลงไป 1.08% ปัจจัยที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องของ Tech Sell Off นะครับหรือว่าการขายหุ้นเทคโนโลยีโดยสหรัฐอเมริกานั้นก็จะมีทั้งหุ้นอินเทอร์เน็ต หุ้นโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งไบโอเทคโนโลยีก็ขายนะครับเพราะว่าหุ้นกลุ่มนี้คือหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดเมื่อปีที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นไปสูงมากนะครับจนกระทั่งนักวิเคราะห์เริ่มมองว่าอาจจะแพงเกินไปแล้วแล้วก็กำลังจะมีการรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกนะครับก็เกรงว่าผลประกอบการกลุ่มนี้จะออกมาไม่ดีคือรีบเทขายในช่วงนี้ก่อนที่หุ้นจะร่วงลงหลังจากทราบผลประกอบการนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งก็คงจะลามไปทุกๆตลาดทั่วโลกแหละครับ ส่วนตลาดเอเชียเช้าวันนี้ผลกระทบจากเรื่องของ Tech Sell Off นะครับก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับนิกเกอิเปิดมาอยู่ในแดนลบล่าสุดนี้เมื่อช่วง 9:30 น.ยังลบอยู่ 1.08% นะครับ แต่เซี่ยงไฮ้กับห่างเสงเริ่ม rebound แล้วนะครับเริ่มเห็นสัญญาณบวกแล้วนะครับโดยห่างเสงแม้ว่าเปิดมาลบแต่ล่าสุดนี้บวกอยู่ 0.46% นะครับห่างเสงเปิดมาก็ลบเช่นกันแต่ตอนนี้กลับมาบวกไป 0.18% สเตรทไทม์สิงคโปร์ยังลบอยู่นะครับเพราะว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนั้นก็มีจดทะเบียนที่ตลาดสิงคโปร์ค่อนข้างมากเช่นเดียวกับ ทาง มาเลเซียนะครับแต่ว่า ทางจาการ์ตาฟิลิปปินส์เมื่อสักครู่นี้ยังบวกอยู่แต่ล่าสุดนี้กลับมาลบกันแล้วนะครับ จาการ์ตาลบเล็กน้อยครับ 0.06% นี่เปิดมาบวกนะครับส่วนฟิลิปปินส์ก็ลบอยู่ 0.54% หรือว่าลบ 35.45 จุดนะครับแรงหนุนที่จะทำให้2ตลาดนี้บวกได้ก็คงจะต้องรอดู fund flow นะครับถ้ามีเงินจากต่างชาติไหลเข้ามาซื้อหุ้นก็อาจจะช่วยประคองบวกได้เหมือนกับที่เมื่อวานนี้ก็บวกกันมาแล้วนะครับทั้งที่ตลาดสำคัญก็คือญี่ปุ่น กับ ฮ่องกงปรับลดลงนะฮะเมื่อวานนี้ตลาดจีนเขาปิดเนื่องในวันเชงเม้งนะครับ ส่วนราคาน้ำมันครับก็ปรากฏว่าสถานการณ์ในลิเบียดีขึ้นนะครับการปะทะกันระหว่างฝ่ายกบฏกับฝ่ายรัฐบาลสามารถเจรจากันแล้วก็เริ่มที่จะส่งออกน้ำมันในคลังน้ำมันได้บางตลาดแล้วนะครับทำให้ราคาน้ำมันนะครับ WTI เมื่อคืนลง 70 เซนต์นะครับเบรนท์ลง 90 เซนต์ส่วนดูไบเมื่อวานนี้ลง 91 เซนต์เข้าใจว่าวันนี้จะลงต่อนะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของเรื่องน้ำมันนะครับมาดูค่าเงินกันสักนิดหนึ่งนะครับค่าเงินเช้าวันนี้นี่ก็เนื่องจากว่าดอลลาร์ มีทิศทางที่อ่อนค่าจากความผิดหวังเรื่องตัวเลข Non-Farm Payroll นะครับการจ้างงานภาคการเกษตรที่ออกมาไม่ดีพอนะครับก็ทำให้เงินต่างๆสกุลต่างๆนี่เช้าวันนี้เปิดมานี่แข็งค่าหมดนะครับเงินบาท 32.44 ถึง 46 แข็งค่านะครับเยนก็ 102.85 ก็แข็งค่าเช่นกันส่วนยูโรครับ 1.3741 ก็ยังถือว่ายูโรก็แข็งค่านะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์ครับ เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของราคาทองคำครับ
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical 1ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
ครับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรซึ่งรายงานกันไปเมื่อวันศุกร์นะครับออกมาก็ถือว่าต่ำกว่าที่เขาคาดการเล็กน้อยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้มีการเทขายหุ้นแล้วก็เงินก็ไหลกลับเข้ามาที่ตลาดทองคำดันราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ทะยานขึ้นไปทะลุ 1,300 เหรียญนะครับเมื่อวานนี้ก็ทองคำที่ตลาดโลกเขาซื้อขายกันก็ทรงตัวนะครับแกว่งๆอยู่ระดับที่สู้กันระหว่างว่า 1,300 นั้นเนี่ยจะสามารถยืนอยู่เหนือ 1,300 หรือจะหลุด 1,300 แต่ว่าเมื่อคืนนี้ที่ตลาดโคเม็กซ์นะครับก็มีแรงเทขายทำกำไรก็ปรับลดลงไป5เหรียญ20 เซนต์หลุด 1,300 เหรียญนะครับมาปิดที่ 1,298 เหรียญ30 เซนต์แต่ว่าเช้าวันนี้ที่ตลาดเอเชียมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับทำให้กลับขึ้นมาอยู่เหนือ 1,300 เหรียญเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องวัดกันต่อไปนะครับว่าแรงซื้อกับแรงขายนั้นจะทำให้ราคาทองคำในตลาดโลกยังสามารถปิดได้อยู่เหนือ 1,300 เหรียญหรือว่าหลุด 1,300 เหรียญส่วนเช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งแรกนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับยังเป็นราคาคงเดิมเมื่อวานนี้ที่มีการประกาศกันครั้งสุดท้ายซึ่งลงไป50 บาทเบ็ดเสร็จนะครับ ก็โดยอ้างอิง Gold Spot 1,300 เหรียญ50 เซนต์ครับแล้ววันนี้เงินบาทเปิดมาแข็งค่าเล็กน้อยนะครับ quote ที่32 บาท 46 สตางค์นะครับก็คงจะต้องติดตามดูความเคลื่อนไหวทั้งวันนี้นะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลานะครับต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับมาดูกันว่า SET Index ล่าสุดนี้เคลื่อนไหวกันอย่างไรบวกขึ้นมา3จุดแล้วครับเอาละครับต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ